วันนี้กินข้าวนอกบ้านแหละจ้ะ <laughs> ไม่มีเมียหรอกมีแต่ตาออดอยู่เคียงข้างขอบคุณเด้อเพื่อนรุ่นใหญ่ <laughs> ไปไหนไปกัน <laughs> ถ้าจะมีเพื่อนอย่างนี้อีกจักสองสามคนที่ดีๆอย่างตาวัดนี่นะโอ้ยสบาย เขาคุยแต่เมียเขาเนาะตาวัดเนาะ
อืม
คุยแต่เมียเขาว่าอยู่เคียงข้างกันฉันมีตาวัดอยู่เคียงข้าง <laughs> แต่ไม่ใช่เป็นเกย์นะ
เดี๋ยวมันตุ๊ดไง
เออตาวัดก็อยากหาต่อคือกันแต่ว่าเมียก็ไม่ให้ตอกเลยช่วงนี้ทำงานต้องหาตังค์ให้เมียก่อนเมียถึงใจตอก <laughs> กินข้าวนอกบ้าน <laughs> นี่แหละเพื่อนร่วมทางฉันไม่มีเมียฉันก็ต้องกินข้าวกับตาวัดแล้วกินข้าวคู่กันกินข้าวเป็นคู่แล้วฉัน <laughs> ถ้ามีเพื่อนอย่างตาวัดนี่เพื่อนรุ่นใหญ่ของฉันนี่ สบาย เพื่อนเคียงข้างกันรุ่นใหญ่อีกต่างหาก <laughs> อยากกินข้าวนอกบ้านนี่ไม่มีปลาเผาหรอกเนาะตาวัด
อืม
ไม่มีปลาเผาปลาเผาไม่มี
นี่คือขึ้น
มีแต่ลูกชิ้น จอดพักก่อนครึ่งทางยัง
ครึ่งเอา
ครึ่งทางแล้วมาจากเองตัดไม้จากไหน
ผมไม่ตาย
ตัดไม้จากโคกไม้ตายแต่ไม่ได้ขายที่เสริงสางเอามาขายที่มูลบนเนาะ มูลบน จากนั้นไปประมาณกี่กิโลจากโคกไม้ตายไปมูลบน
โอ้จะซิบไปขาดแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบกิโลตอนนี้ฉันมาถึงครึ่งครึ่งทางแล้วอยู่ที่บ้านไร่แหลมทองแถวๆนี้แหละ บ้านไร่แหลมทองจอดกินข้าวก่อนแบบแซ่บๆอยู่แถว ก่อนจะเข้าบ้านไร่แหลมทองเนาะ เออก่อนจะเข้าบ้านไร่แหลมทองจอดพักรถตา ยางหลุนมันแล้ว
หมอน้ำเดือนนะ
<laughs> หมอน้ำเดือดปุดปุดแล้วหมอน้ำเดือดปุดปุดแล้ว หมอใจเข้ามา กินข้าวด้วยจ้ากินข้าวโอ้ยจะเรียกเขากินข้าวอีกต่างหากบรรยากาศได้จริงๆเลยเวลากินข้าวนอกบ้าน <laughs> แกงอะไรปลาเผาไม่มีแล้วแต่วัดเนาะ
กินไปก่อน
มีลูกชิ้นมี นี่ แกงไอ้
แกงฟักนี่
ฟัก
บะอึนี่
<laughs> ฟัก แกงฟักแบบอร่อยอร่อยมีแกงฟักมีผัดเผ็ด ลูกชิ้น ถุงละยี่สิบบาท <laughs> อร่อยจริงๆถ้าไม่มีเมียฉันแนะนำให้ไปซื้อข้าวแกงนะข้าวแกงตลาดมีแต่อร่อยอร่อยไม่ว่าตลาดไหนแหละอร่อยที่สุดแกงตลาดแบบ แกงฟักผัดลูกชิ้นมีแต่ของอร่อยทอดกุนเชียง แซ่บๆฉันกินก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไม่ทันตลอดเลยจ้ะ